สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ทักทายกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ใครสนใจไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่เบอร์สามแผงละร้อยเดียวนะครับ ไข่สวยไข่สดไข่ใหม่จากฟาร์มเลยนะครับ ร้อยเดียวร้อยเดียวนะครับ ไข่สวยๆเลยนะครับ เบอร์สามนะครับ ไข่เปลือกหนาเปลือกแดงนะครับพี่สดๆใหม่ๆเลยนะครับ แผงละร้อยเดียวครับร้อยเดียวร้อยเดียว แผงละร้อยเดียวครับ ไข่สดไข่สวยเลยนะครับ ไข่ใหญ่นะครับ ไข่ สดไข่ใหม่จากฟาร์มเลยนะ ร้อยเดียวนะครับ แผงละร้อยเดียวนะครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับร้อยเดียว ฝนก็จะมาแล้วนะฮะร้อยเดียวร้อยเดียว ข้าว
ค่ะก็นาน
มาเลยนะครับ ใครสนใจจะซื้อไข่ไก่นะครับ ไข่สดไข่ใหม่สดสดใหม่ๆไข่ใหญ่จากฟาร์มเลยนะครับ วันนี้แผงละร้อยเดียวนะครับพี่ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับ ไข่สดไข่ใหม่ไข่สวยไข่ใหญ่นะครับ ไข่เปลือกหนาเปลือกแดงนะครับพี่แข็งแรงครับ ตกก็ไม่แตกนะครับ ตกใส่ ฟองน้ำไม่แตกนะครับพี่ตกใส่ทรายไม่แตกตกใส่หินไม่เหลือนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียว